สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำส้มตำปูดองใส่ปลาร้ากินกับขนมจีน เส้นขนมจีนก็จะใช้แบบนี้ เดี๋ยวไปต้มขนมจีนไว้ก่อน เสียงก็จะดังนิดนึงเวลาเปิดเตา มีมะละกออยู่นิดเดียว แล้วก็แครอทเอาสองหัวพอ อันนี้ปูดอง ตัวใสๆคล้ายๆปูแสมหรือปูอะไรวิไม่รู้ แต่ไม่ใช่ปูนามั้ง ตัวขาวๆมาก ซื้อมาจากอาเซียช็อปที่เขาแพ็คแช่แข็งมารอให้ละลายแล้วก็ดอง แค่นี้พอสี่เม็ด มะนาวกระเทียม ผักก็มีแค่นี้ ผักกลับ ไปทำเส้นมะละกอกับวิเลย น้ำเริ่มร้อนแล้ว เอาเส้นขนมจีนใส่ลงไป เดี๋ยวเอาผักไปแช่น้ำก่อน ไม่เอาเยอะ เอาแค่นี้พอ นี่มะละกอ ตำผสมแครอท เดี๋ยวเอามะละกอกับผักไปล้างก่อน มีดนี้ใช้ดีมาก เอามาจากเมืองไทย ได้เยอะเหมือนกันนะมะละกอ เส้นมะละกอทำเสร็จแล้ว ขนมจีนต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาเทใส่กระชอนเลย เปิดน้ำเย็นล้าง เอาขึ้นมาใส่หม้อไปแบบนี้ก่อน เราให้เขาสะเด็ดน้ำ ตำเลย พริกกระเทียม เติมน้ำตาลด้วย วิต้องใส่น้ำตาลนิดนึง เติมเส้นลงไปหน่อยหนึ่ง เขากระเด็น มะเขือเทศ มะขามเปลือก ใส่มะนาวครึ่งซี่พอ น้ำปลาร้า เอาของตูมตามกับเขยเราผสมกันอร่อย ส้มตำง่ายๆในต่างแดน คลุกๆให้เข้ากัน วิกินส้มตำแบบไม่เผ็ด ใส่เส้นมะละกอกับแครอทลงมา ใส่หมดเลย คนๆให้เข้ากัน ตำยั่วตำยั่วแบบนี้ ครกวิ่งหนี เดี๋ยวเอาปูดองใส่ เดี๋ยวเอาช้อนตักดีกว่า กลัวเขาจะเสีย เอาปูดองใส่เลย ปูดองวิทำเองนี้อร่อยมาก ค่อยๆตำนะเดี๋ยวปูเละ ชิมรสแล้วอร่อย เทใส่จานเลย ผัก ขนมจีนที่ต้มไว้ เอาไปแค่นี้ก่อนขนมจีน วิมีหมูยอที่ทำไว้วันนั้น เดี๋ยวหั่นเอาไปอุ่นในไมโครเวฟสักสองนาที ส้มตำปูปลาร้าก็เสร็จแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ